สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ เวลาหิวกินอะไรก็อร่อยนะครับ วันนี้นี่นั้นมี ผัดแกงใต้กระดูกหมู ดูสีสันน่าจะแสบ แต่ก็น่าจะไม่เผ็ดมากนะ แต่มันน่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับ อืม ลองดูก่อนเลย นี่ครับ ดูข้นมากเลยอะ น่าจะเผ็ดแน่เลย ขอคลุกข้าวนิดนึงนะครับ ขอชิมหมูก่อนดีกว่า ขอขอชิมหมูกัน อืม อืม มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นครับ แต่สีสันมันดูน่ากลัวเฉย หอมเครื่องเทศมากเลย อืม เหมือนเขาใส่กะทิลงไปด้วยอ่ะ หอมเครื่องเทศ รสชาติจะให้พูดเหมือนเหมือนอาหารอิสลามอ่ะ เครื่องเทศเขาหอมมากเลยครับดู อืม อร่อยอร่อย ปูข้าวนี่ดีเลยครับ อืม อืม กระดูกอ่อนทั้งนั้นเลยเสียดายนั้นจัดฟันเลยเคี้ยวไม่ได้ อืม นะครับอืม อืม คั่วข้าวอร่อย อืม ว้าว อืม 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 ตักมาแล้วก็คลุกกับข้าวหน่อย อืม นะฮะ นี่ครับดูครับพริก อืม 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 กินกับเขาเลยครับ เนาะ อืม ข้าวตาม อืม นะ อืม อืม มันหอมเครื่องเทศมาก แต่ว่า ถ้านั้นว่าถ้าเขาเอาไปตุ๋นว่ามันน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ นี่เหมือนหมูมัน ยังมีความเหนียวอยู่หน่อย อืม แต่รสชาติคือกำลังดีเลย มันหอมเครื่องเทศแล้วก็เผ็ดไปปลายลิ้น แล้วก็มีความของกะทิมันๆอร่อย ขอช้อนแกงหน่อย อืม อ่า นี่ครับนะครับหมูคำโตๆ อืม อืม เอาละครับ เอาอิ่มแล้วเนาะ อย่าลืมนะครับ เวลาหิวกินอะไรก็อร่อย ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย